สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้ย สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะก็ได้ ต้มยำใส่ ต้มปลาใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ แซ่บๆ เผ็ดๆ ไปเลย
มันให้คนด้วยใช่ไหม ให้มันโค้งอ่ะ
มีไข่เต็มท้องเลยนะครับ ปลา
คนหลัง
ชิมดู
นี่กินดีกว่าฮะ
แซ่บ ซดน้ำร้อนๆ นะครับ เปรี้ยวเลย ใบมะขาม
ชากินได้หมดเลยนะ ขึ้นเลยก็ว่า มันเป็นผักอะไร
มา
มาแล้วก็ คนละจานผมให้แบบเอานะ
ปลาลุงหวยเอาขึ้นยังไปอ่ะ
เจ้าถังอ่ะ
เจ้าถังปลา ปลาสดๆ นะครับ ไปตกเบ็ดได้ แล้วก็จะมีปลานี่ด้วย ปลาอะไรนะ ปลากาย หรือว่าปลาตอง อร่อย
เจ๋งมากพี่น้อง อันมันเฮีย อันมันเฮีย เว้นแต่ว่ากาเลยด้วย
เพิ่นว่าละ แต่ว่าสัตว์เตี้ยนั่นน่ะก็ฮู้ด้วยของผมด้วยนะ
จะอันห้าเป็นสีกุ๊กกุ๊ก
โคโค่ถ้าเขาทำคือก็มันคำจังตอบมันว่า
มันว่าไหนฮะน่ะ ฮะน่ะ กาฮะน่ะ ฮะน่ะ อยู่กับมันค่อนหัว อันก็เยอะน่ะ ตัวนั้นแท้
ว่าเดี๋ยวพูดเนี่ย
มองน้ำหมักตั้งน้ำมาหา นึง คือก็ไม่ปัง
ไหน
เอาเห็นหูเหรอ
เกี้ยง
หูปลา
อ๋อ ไม่แทง
นี่ค่ะ หูปลาอิด
แล้วอะ
หูปลาคนละครึ่ง
เอาไป เอาไปกินแล้ว
เลือด กุ้งเขาวางปลาเจ้าไว้นั่นน่ะเมื่อ กุ้งเขียว
มันลูกกว่าอยู่
เขาก็เอาไว้อาบน้ำเขาก็อยู่
ว่าอะไรเขาก็แก้วละครึ่ง
ก็แปลกนะ ตั้งนะฮะ
นางเออ ปลาอิดนี่ปลานั่น ปลาต้มใบมะขามอ่อนน้องลืนกินครั้งแรก ว่าปังกินครั้งแรก
มันก็กินครั้งแรก
กินประเทศไทยน่ะ ปลาก้ายในเนื้อจะมีเนื้อกลางด้วย แล้วเนื้อมีกลาง กลางมีเนื้อ พูดผิด
ปลาอ่อนน่ะเนาะ มีกลางนั่นเนอะ
ไปหาปลามาก็ไป มาทำกับข้าวเลี้ยงน้องเลี้ยงเต้ากินครับ เพราะมันยังไม่ได้ลงเน็ต ต้องประหยัดนิดนึง ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈပႃၵေႃႈ တူဝ်တူဝ်ၶႄႈလႄႈ။ သုတ်းယွတ်ႈ။ တၵ်းဢွၵ်ႇၵႂႃႇၶုၼ်ၼႃႇတူဝ်။ ဢၼ်ပၢင်ႇ ဢဝ်ႁၼ် မႃးဢဝ် ၵိၼ်လၢႆဢႃႈ။ ၵေႃႈပေႃးတဝ်ႈထႅင်ႈလုၼ်း။ ပႃၸိူင်ႉၼႆမီးဢႃႈ တွင်ႉႁူဝ်မၼ်းမီးၶႆႇ မႂ်းၶႂ်ႈၵိၼ်ဢႃႈ တၵ်းမႃးလႃႈ။ ဢၼ်ႁူဝ်ၼၼ်ႉ
ၵေႃႈၶႅင်လႆႈၶႆႇဢႃႈ ပႆႇၵိၼ်ၼႃႇ။
သွင်ပွတ်းၼၼ်ႉၵေႃႈပေႃး
ဢဝ်ယွတ်ႈဢဝ်ၼႂ်းမီးၶႆႇ။
ဢၼ်ၼႆႉ
လၢၼ်ႉမိုဝ်းၵေႃႈ ဢရႂ်ႇ ၵိၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈတႅၵ်ႇ ၶႆႇႁၢႆမူတ်းလႄႈဢႃႈ။
ပႆႇႁၢႆ ၶႆႇယႂ်ႇၼႃႇ။ ၼႆႉ ၶႆႇမၼ်းယႂ်ႇ။
โอเคครับพี่น้อง มนต์ชีวิตคนไตต่างแดนก็จะลาพี่น้องไปก่อนครับ สำหรับคลิปกินปลาต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
กดระบัง